Test one two เฮ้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  สวัสดีครับผมโตโน่ภาคินครับ
สวัสดีค่ะ นิชานันทนิชาค่ะ <laughs> ที่เขารออ่ะ
สวัสดีครับ ปัญหาก็จะเป็นพวกมาเฟียอันนี้เป็นสิ่งที่
โอ้ ย ไม่ มันไม่มีอยู่จริง
ถ้าเราพูดถึงมาเฟียเราจะนึกถึงปืนนึกถึงอิทธิพลหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมาเฟียกองถ่ายเนี่ยมันไม่ได้ไปรุนแรงในแบบนั้นมันเป็นในทางการแบบกดขี่ไม่สามารถที่จะมีพื้นที่ของเราเองได้เก้าอี้เอ่ยมือถือหรือแม้กระทั่งเศษเงินเนี่ย ผมไม่สามารถวางนะครับ
มันไม่มีอะไรจริงเลยค่ะ เรื่องเงินวางไว้ไม่ได้ไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ ไม่เคยเอาเงินไป จริงแค่เรื่องนี้แหละค่ะ มือถือ แล้วเป็นเรื่องที่เขาเอาไปพูดทุกรายการให้ดูเหมือนเยอะ
อ้าว
แต่จริงๆมีแค่อยู่เรื่องเดียวคือ
แล้วคุณเอามือถือผมไปทำอะไร
เอาไปถ่ายรูปเล่น
แล้วคุณรู้ไหมว่านั่นคือมือถือที่มันไม่ใช่ของคุณ
รู้
อ่ะแต่คุณหยิบมาถ่ายรูปเล่น
ไม่ได้ถ่ายเล่นคือตอนนั้นใกล้ปิดกล้องแล้วอยากให้เขา
ไม่ถ่ายรูปเล่นคุณถ่ายรูปรูจมูก
มีความทรงจำที่ดีกับกองถ่าย เราก็เลยเซลฟี่หน้าทุกคนในกองเอาไว้ เท่าที่จะมากได้ แล้วเป็นไง เขาก็ไม่ลบนะคะ เขาก็เก็บไว้ดูเอาไปลง
ผมไม่ได้เอาไปลงด้วยความชื่นชม ผมเอาไปลงให้เป็นหลักฐาน
ไม่เขายังชมว่าหนูน่ารักอยู่เลย
ครับอย่าว่าแต่ผมชมว่าเขาน่ารักเลยครับเขาก็ชมตัวเองครับบางที
ครับ
คุณจะเมาอะไรผมผมมีแต่ช่วยคุณผมมีแต่ปลอบคุณผมมีแต่ให้กำลังใจคุณสามอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยผมทำจริงไหม
แล้วทำไมถึงไม่พูดตอนนิชาช่วยเหลือโตโน่บ้าง
การที่คุณเอามือถือผมไป
คือมองข้ามมันไป
เอามือถือผมไป
ตอนที่ดูแลแผล ตอนที่ช่วย พาไปส่งโรงพยาบาล
อ๋อคุณทวงบุญคุณเหรอ
ล้างแผลให้
คุณทวงบุญคุณเหรอ
แล้วเมื่อกี้คุณทวงหรือเปล่า หนูทำอะไรดีๆเยอะมากเลย ถ้าจะให้เมาส์พี่โน่ก็น่าจะเป็นเรื่อง เขาอยากรู้จักทุกคนในกองค่ะ เอาเกมที่เขาเล่นกับที่บ้านกับเพื่อนอะไรเงี้ยมาเล่นในกองก็คือเกมลูกผู้ชาย เวลาถามอะไรต้องตอบความจริง เกณฑ์คนมา พี่ปรางนั่งอ่านบทอยู่ พี่ปีเตอร์อ่านบทอยู่ เขาก็ไปเกณฑ์คนมาให้ต้องมานั่งเล่นกับเขาเพราะเขาอยากเล่นเกม
นี่ครับคือการสร้างวาทกรรมผมชวนให้มานั่งคุยนั่งเล่นกันแต่คุณเปลี่ยนจากเขานั่งเล่นมือถือเป็นนั่งอ่านบทมันทำให้ผมดูเป็นคนที่แบบไปขัดความตั้งใจของเขา <laughs> และทำให้ผมดูไม่ดีคุณยอมรับไหม
ก็ยอมรับ เพราะว่าอยากเอาคืน เพราะว่าเขาก็โม้ไปเยอะมากไอ้เรื่องวางตังค์ไม่ได้วางอะไรไม่ได้มันไม่มีอยู่จริงอ่ะ
เดี๋ยวนะผมนึกก่อนบุคลิกของเขาหน้าตาแบบนี้
โตโน่เป็นคนป่า อุกะอุกะอุกะอย่างเงี้ย
แน่เห็นผมพูดภาษาคนไม่ได้อีก
พวกเราต้องพิทักษ์ธรรมชาติของโลก
โอ้ยน่าสนใจคล้ายๆอวตาร คล้ายๆอวตาร
อืม
แล้วพี่ต้องทาตัวสีฟ้า เอาตัวสีฟ้า
ไม่เป็นคนเป็นคน
เอ๊ะ แล้วณิชาเล่นเป็นอะไร
นางไม้
คือพระเอกเนี่ยเป็นชาวเผ่าที่ดูแลป่านี้
ใช่
โดยที่สื่อสารกับนางไม้ที่เป็นณิชา
ใช่แล้วเราก็ร่วมกันแบบพิทักษ์สิ่งแวดล้อมของโลก
อ๋อ นี่น่าสนใจครับอันนี้น่าสนใจ โดยที่ไม่ต้องถ่ายณิชาเลยเอาแค่เสียงเพราะว่าเป็นนางไม้คือแบบไม่ต้องมีตัวตน
ไม่มีตัวตนเหรอ
คือเป็นแบบพี่คุยคนเดียวไปกินยาได้แล้วไป
<laughs> ข้าวไข่เจียว
คงจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เพราะอะไร
โดยที่ใส่ไข่เข้าไปด้วย รวมถึงผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับผสมกับไข่ที่มันแบบมีเครื่องปรุงอะไรเงี้ยแล้วมันสุกพร้อมกันเนี่ยเม็ดของพวกนั้นน่ะมันจะฝังเข้าไปในไข่เข้าใจปะ มีความกรอบของผักแล้วก็มีความนุ่มของเส้นรวมถึง
ว้าว Oh my god คิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย
ความเข้มข้นของรสชาติอยู่
เออ
โอ้ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาข้าวไข่เจียวเขาไม่ธรรมดา
อย่า
ผมเคยทานมาแล้วได้มีโอกาสทานข้าวที่บ้านเขารู้ว่าผมหิวเขาก็อาสาเป็นคนไปทำอาหารให้ครับข้าวเนี่ยสวยเลยครับฟู
หอม
หอมไข่เจียวมันเป็นแผ่นใช่ไหมครับแผ่นรอบนอกเนี่ยจะเป็นแบบแนวกรอบ
อร่อย
ครับผมส่วนตรงกลางนี่จะนุ่มดูดีไหมครับฟังแล้วดูดี
กรอบนอกนุ่มในนะคะ
ครับถ้าเอาเป็นภาษาตรงๆเลยอันนี้เอาออกนะครับก็คือข้างนอกเนี่ยไหม้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยไม่สุก
อืม
นะครับผมกินตรงกลางเป็นไข่ดิบนะครับส่วนข้างนอกเป็นไข่ที่ไหม้อร่อยหรือเปล่าเราไม่พูดแต่ผมกินหมด นะผมกินหมด ผมเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของณิชาครับเพราะว่าณิชาทำงานหนักครับแล้วก็ตัวเล็กคือเวลาทำงานเขาเป็นคนเต็มที่มากอยากให้แบบดูแลตัวเองให้ดีใส่ใจในเรื่องของการกินกินให้เยอะๆหน่อยให้มันสมกับพลังงานที่ต้องใช้ออกไป
น่าจะเป็นความบ้าบิ่นของโตโน่ความคิดเขาเป็นคนแบบความคิดดีแบบเสมอเลยแต่ว่าอย่างว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะเขาว่ายเพื่อจะช่วย ก็จริงแต่ก็รู้สึกว่าการเอาตัวเองไปเสี่ยงในทะเลมันไม่ใช่แค่ว่ายน้ำเล่นมันคือการว่ายน้ำต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะเป็นห่วงทุกครั้งค่ะแต่ก็พร้อม support นะเรารู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร
ผมนึกถึงเพลงถ้าไร้เธอครับเป็นเพลงประกอบละครดวงใจมนตรา
ณิชานะไม่ใช่พราวพลอยนะ
ใช่ก็ณิชานี่แหละในความเป็นจริงก็มีครับที่คิดถึงแบบสิ่งดีๆที่ณิชาทำให้ครับเขาเป็นคนมีน้ำใจครับแล้วก็มีแต่ความหวังดีให้กับเรานะ เราก็รู้แหละว่าไอ้สิ่งที่เราทำแต่ละอย่างมันอาจจะไม่ปกติเท่าไหร่ ครับ ถ้าไม่มี ความคิดดีๆหรือพลังงานดีๆจากเขาผมอาจจะไม่มีกำลังใจในการที่จะทำอะไรที่มันเกินตัวก็ได้ครับถ้าไม่มีรอยยิ้มแบบนี้หรือไม่มีพลังงานดีๆแบบนี้หรือไม่มีตาแบบเนี้ยที่คอยมองเรา เวลาที่เราทำอะไรที่มันดูบ้า ไม่รู้จะพูดยังไงครับมีเท่านี้แหละ
If I ain't got you ค่ะ
คืออะไรอ่ะ แปลว่าอะไร
คือเนื้อเพลงมันจะประมาณว่าคือทุกอย่างจะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มี อะไรอย่างเงี้
ขอบคุณครับ
เออคือแบบ สิ่งต่างๆมันไม่ได้มีความหมายมากพอเท่ากับ สิ่งนี้ เอ๊ะ
ครับ ตอนนี้กำลังแบบฝึกกีตาร์ครับเขากำลังฝึกกีตาร์พัฒนาการช้ามาก
เขาไม่ได้อัดเสียงแล้วอัดเหรอคะอัดเหรอ
ก็ไม่เป็นไรครับ ช้ามากช้าจริงๆครับเพราะว่า
เพราะว่างานเยอะค่ะไม่ค่อยได้เล่น
ครับเน้นแต่จะถ่ายรูปอย่างเดียว ครับผมแล้วเวลาที่มาเจอกันที่กองอะไรเงี้ยผมเอากีตาร์มาด้วยเขาก็จะทำเป็นมาถือแล้วก็มาดีดแล้วก็ถามผมว่าเนี่ย
ด้วยเหรอ
นิ้วยังเป็นรอยอยู่เลยทำไมยังจับไม่ได้สักที ผมก็อยากจะบอกเขาว่าคนจะเล่นเป็นเนี่ย เล่นวันละ5 นาทีมันไม่เป็นหรอกนะมันก็ต้องฝึกนะครับมันก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับ
ค่อยๆเป็นค่อยไป